สวัสดีครับ นี่พาพี่น้องมาจิบกาแฟที่เขาใหญ่ที่ Pandora Cafe เขาใหญ่ครับผม ดูวิวบรรยากาศ รอบๆ Pandora ครับผม Pandora Pandora เขาใหญ่ วิวสวยๆเลยครับ เป็นโซนร้านกาแฟ ออกระเบียงข้าง สวยๆเลยครับ วิวบรรยากาศ สวยงามมากครับผม ที่นี่เขาใหญ่ครับ Pandora ไป หา เอฟ ซี ไปชม มุมสูงๆสวยๆครับ สวยมากครับผม โอ้โห สุดจะบรรยาย มาเช็คอินได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาใหญ่ครับผม นู้นจะเป็นวัด ตั้งอยู่บนยอดเขา สกายวอล์กกระจก มองลงข้างล่างครับ ขาสั่นเลย อืม ขาสั่นกันเลยทีเดียวครับผม ไม่กล้าเหยียบ กลัว กลัวหล่น เสียวครับผม เสียวเหมือนกัน ไป พา เอฟ ซี ไปชมวิวที่อื่นกันครับ สวยมากเลย นี่คือมุมด้านในของร้านกาแฟ Pandora Cafe ครับผม องค์อ่างอลังการมาก นี่กับทีมงาน
ชาเขียวใคร
ชาเขียวพี่ออกอันนึงไง
ดูหนูจะเอารูปป้าเดี่ยวลงด้วยนะ
ไอ้ใครจะถ่ายเค้กจะกินแล้วนะ
จบเลย
ส่วนด้านในครับผม เรียกกาแฟที่ไหนเรียกกาแฟที่ Happy Birthday
โมเสียบนะ
เอือเอือ นี่ด้านในครับผม ครับของหวาน อร่อยอร่อย body ช็อกโกแลต body สตรอเบอรี่ baby coconut และก็นี่คือ baby orange baby Oreo baby blueberry เค้กของหวาน อร่อยอร่อยครับผมบราวนี่มัทฉะ บานอฟฟี่อัลมอนด์นมสด red velvet สตรอเบอรี่ ชีส พายบลูเบอรี่ ชีสพาย พี่น้องนี่นะครับเมนู ของหวาน น่าอร่อยอร่อย ครับ มุมโคมไฟสวยๆเลยครับ ไปต่อกันครับ ไปดูวิวข้างนอกกันครับผม ไป ดูวิวข้างนอกกัน วิวแอร์เย็นๆกับบรรยากาศดีๆเลยครับผม นี่เป็นด้านข้าง เป็นวิวด้านข้าง สวยมากครับ เรามาเก็บ เอาความสุขไปให้เต็มปอด เก็บความสุขไปให้เต็มอิ่ม เก็บภาพสวยๆเก็บความทรงจำดีๆไว้ครับผมเวลาได้มาเที่ยวทั้งทีก็จัดหนักไปซะเลย จากน่านเราก็มาเขาใหญ่กันต่อเลยครับผม มาที่ Pandora Cafe เขาใหญ่เลยครับผม วิวงามๆพี่น้อง นี่ แพนวิวให้ดูเลยนี่มีจุดชมวิวจุดถ่ายรูป จุดเช็คอินครับผมที่เขาใหญ่ โคราชนครราชสีมา กับวิวสามร้อยหกสิบองศา สวยๆเลยครับ สวยงามมากเลยพี่น้อง นี่ขึ้นลิฟต์มาแล้วครับมาดูวิวด้านบน นี่ ดูวิวด้านบนครับ สวยมากเลย ยอดครับผม คุ้มค่า ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ เขาใหญ่ สวยงามจริงๆเลย ธรรมชาติล้วนๆสร้างด้วยสวยมากเลยครับ คุ้มค่ามากถ้าใครมาแล้ว มาซื้อแค่กาแฟแก้วเดียวก็ได้ชมวิวพันล้านแล้วครับผม ยอดเลยครับ วิวข้างบนวิวข้างบนนี่เป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสกายวอล์คครับ สวยมาก นี่เป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ นี่ครับปริญญาพาลุยสวยๆ
ค่ะ
ครับ ยอดย่อนใส่ผม